แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุคุณพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังคุณแก้วสามประการ คุณโกโกสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม แล้วว่าคุณเอ้ยคุณภาษีอริยเมตโยล้วนแต่นอพุทโธ สาธุเด้อคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ทางคุณศีลคุณท่านจงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบัง จงมากังมา เลียง หมอลำ ใบ โอ้ย ละนอ นวลนวล เอิง ละแม่นว่าเด้อนายขาขอนบนอบนิ้วกลมกับปนมก่อนขาขอบอนบ้านคู่สู่องค์ลงเยี่ยมในวันนี้สีลงลำกันแข่งในวันนี้สีลงลำกันแข่งขาขอแตงยกก็ย่อนิ้วใส่หัวตัวผู้ขาสีคอนอกพระไตรรัตขอให้เป็นบัลลังก์ดังทรงธรรมสีบารันละบาละมีน้ำอยู่สุนำทุกฝ่ายอธิบายให้ริ้วเปียสอนบอนถามนกไปหาถูกกรรมคุณเลิศสินทานคุณละอาจารย์เหนือหัวกาปนมย่อนิ้วเพิ่นสอนศิษย์ให้วิชาดีกากันนั้นดื้อบ่วอนไปถึงสวรรค์ให้ตามมาจองสิ่งหลิงบางเมื่อลำขอนั้นละขอให้ดีทุกกรรมยามเมื่อปาใสขอนั้นละขอให้คุณซอยกรรมยามเมื่อลมพัดเอายามมาลงสาโทกให้เรียนไหลไว้ดิวมือสิบนิ้วย่อถึงบ่ได้ขาดให้นั้นเดือขอให้ผมและฉลาดก็ยามมาลำเละลองของเขาอย่าให้เขินตกบาทเดินหรือหากว่าบาทฟอนก็ให้อ่อนเบิดไก่ให้สมหมายสมมากดังความประสงค์ขายามมาย่อขาขึ้นทกไปก็ให้ของให้คนยองสู่หน้ามาผมนั่นเหตุงามคนเด้อพอคนที่มาฟังลองฟังล่ำก็ให้ซื่นล่ำเบิดขึ้นยาได้มีบอนพังผู้ฟังนั่นให้จื้อน้ำขอนั่นละขอให้ดีถูกกรรมยามเมื่อปาใสฝากความใดขอให้คนยินดีอย่าสิคมหรือสมทั้งอารมณ์ความเบาอย่าบกเบาเกินขาดให้ฉลาดยอดเยี่ยมแหลมเยี่ยมสู่อันสนทุกสัญญาสิปล่อยลอยป่าขอให้มาสู่สักขันจองจุงหนุนคำลำไปนายายโมมามองเก่าลำไปนายายโมมามองเก่ายาให้โง่เกินเขายามมาถามและสอย พ่อดำกึกดียามนั้นละยามบาปากกาวสี่ให้ถือปองของทำตกบาทล้ำหรือเดินยางพึ่งขากาวให้เดือพอให้คนสาวน้ำพร้อมน้ำพร้อมเมื่อตาลืมนางสาธุคุณพระสังฆาขอนบนอบนิ้วให้ลำกากว่าเขา ว่าเขาให้ลำกากว่าเขา โอ้ยพี่ใหญ่เราคือฟังลำเป็นกว่ามูแท้ อ่ะยกแรกแหกหมานเป็นการไหวอ้อย่อคู่ธรรมดาของหมอลองหมอลำเลียนมีพอกอมีคู่จีกับปูต้องมีบาดปูสาต้องมีเหลี่ยมมีลายเป็นแม่ยิ่งนอนหงายให้ระวังตีนสินเด้อคุณธิดาพรเด้อ เป็นอย่างว่าตีขั้นมีเกียงมินลินมันก็เป็นตาดูขั้นมีขนโปกโฮมันบ่เป็นตาเบิง ถ้าทายเบอร์เปิงเซิงคือหมอลำฝ่ายยิ่งอย่างมีแต่ของจริงเต็มงามขาเนาะพอเนาะ อ่ะอันนี้ใบอ่อนย่อคู่ยกแรกแหกมันธรรมดาของหมอลองหมอลำเรียนมีพอกอมีคู่เห็นห้อยพอกลมดูเห็นห้อยคู่กลมกาปุษาต้องมีเหลี่ยมมีไล่เป็นหลักการธรรมดาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วต่อล็อกลงมามือ10 นิ้วของผู้ขาหมายความว่าจังไดขอไหวพ่อไหวแม่เจ้าภาพศรัทธาแล้วกะโง่ขึ้นมาขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามผู้เป็นประมุขประธานทางฝ่ายสงฆ์ตลอดทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งพ่อใหญ่กำนันท่านนายกอบตผู้ทรงเกียรติทั้งหลายตลอดทั้งเจ้านายพรสทุกฝ่ายทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่พี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายป่าลุงสูงต่ำผมขอไหว้ทุกซ้ำผู้ที่อยู่ในงานทั้งพวกกรรมการรักษาหน้าที่ จังแม่นดีเอานี่มือนี่ศรัทธาก่อนสิถึงเวลาทำการลองแอวบาดว่ามาหอดเดี่ยวก็หาเขาหาป่าให้หมอลำกินสาจังแม่นดีเอานี่เพิ่นหลดพ่อกี่ทีจัดแจงเป็นการสมพระเทศบุญทำท่านมีหวังผลประโยชน์จังแม่นดีเอาโพดตามแต่เห็นมาบาดนี้ถึงเวลาสิแถมพรอยู่ทรงเอาให้ดังยกยงยกยองศรัทธาเมื่อนี้ผมเลยมารับงานคุณพอเอายกแรกแหกหมานยกยองศรัทธาเจ้าภาพผู้สั่งนำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้สะกอนหมอแค้นสุดสะเนียนไปเลย เป็นของหวานตอนตามหาผู้เฒ่าสะกอนเนาะยกแรกนี่คอยเป็นคอยไป ละแม่นว่าเดินนายฟังเอาทอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเอาทอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเบิ่งก่อนยกย่องชาลองขึ้นส่งเสริมมือนี่เริ่มยาพอทำบุญสาธทุนหลวงหลายกายกองน้องหล่นพร้อมทั้งตนโตเอาพันละยาเมียมิงสิ่งกระบวนบุกเต้าเขาพร้อมทำนำนับว่าดีทุกกรรมแต่ผมผ่านมาดุนเป็นกุศลผลท่านยากคนที่ทำใดนี่เล่าใจใสแท้จริงจังตั้งต่อก็เป็นบุญเรียบร้อยใสเหลี่ยมหงเฮืองทุกสิ่งเบื้องกระบวนเครื่องของบุญ เป็นหมอนหมุนสิงลายแข่งสนามีพร้อมนึกว่าจอมใจสร้างมหาบุญลนโมเป็นเด้อแม่เป็นขันมาขันผู้บริขารบาจองทองล้วนสู่อันผ้าไตนั้นมีแต่อย่างดีดีของฟรีฟรีแพงสูงอีพอลุงเล่าสื่อถือมาเป็นของมันไปท่านแจกใจจังแมนเล่าดีหลายมีศรัทธาแก่กล้าหาได้สู่แนวส่วนโจแก้วยังโอโอไตไผบ่ลงทุนถึงทอเล่าพอดีมีแต่ของงามล้วนสมควรมาถาผาตะข้าผาตุ้งคุมใบแห่งใสเครื่องที่ใส่ในระบางทำทานเป็นอาหารของกินใจเงินบ่มีอันเบิดอย่างนั้นเงินคำบ่มีจมสมละปีนผู้กวงขวงบานเพิ่นมาศรัทธากวงแต่ใสคือแหวนแดนอยู่ใต้โลกพื้นหาพ่อก็บ่คือเครื่องที่ซื้อมีแต่อย่างสูงสูงคุมที่เอามาท่านบ่สร้างมีแนวกีผู้ใดได้เห็นพอกะย่อมือส่งสื่นงานบ้านอื่นกะบ่คึกคืนปานเจ้าผู้แต่งแปลงคันว่าไฟมีแต่อย่างแจ้งแจ้งคันว่าไฟมีแต่อย่างแจ้งแจ้งบอกคือเจ้าผ้าอยู่ทำไม่หูตาคนซองใสละไม่เกียงเป็นเด้อแม่เป็นเสบียงผ้าเขาแล้วเตรียมถ่วมที่สังมาดีกะดอละนอเจ้าขอคุณบุญบ้านนั่นหรือว่าบุญบ้านนี้แต่หมู่บ้านผ่านพบยังบ่จบบ่งามดังพระคุณทำไว้นี้เราใจใสแท้บ่ผันเปลาลอยมีตีหนอมีแต่แนวเรียบร้อยของเขาเครื่องท่านกันว่าหานก็ไม่แกนเป็นเสาบอนที่เอาหมอลำมาต่อยตีวีฟอนหล่นเปลี่ยนตาอ่อนซ่อนด้วยน้ำเล่าเถ่าพอแล้วได้ท่อทัดไว้เตรียมถวนสู่ซึ่งเบิ่งอันนั้นแล้วมาเบิ่งอันนี้มันเป็นทีงามแต่สิ่งที่หามาทานมากระใจมาใดไผผู้ทำคือเจ้าไผผู้ทำคือเจ้าท่านไปก็ได้อยู่บุญพระลาทรงอยู่สู้ให้หางมีท่านท่านนี้ท่านท่านนี้มันบ่แม่นของปลอมทำไม่หอมหมหักหมู่คนทางไทยไปมีไหมมีฝ่ายท่านไปอย่าได้จงท่านในสงข้าเจ้าบุญสิคำเหลือมบังเจ้านั้นเด้อบ่แม่นคนห่างห่าง เจ้านั้นเด้อบ่แม่นคนห่างห่างฐานะเพียงพอขอให้ทำใจใสบอกว่าอย่ามีขานการท่านี้พาลาอดีลำยิงดาว่าดึงสันว่าสิเป็นบ้านอยู่เย็นอย่าเด็กเว้นต้มไก่แก่งหมูทานยาคู่ในวัดสิพลอยมีแนวใดไผผู้ท่านของเขาเงินคำลำขาบาทว่าเกิดศาสนาสิเป็นเจ้าแผ่นดินท่านประสีดให้แกยาจกบาทว่าตกภายรุ่นสิมักมีเงินล้านโอสาจารย์เขียนไว้บาลียังว่าทานังมีปริสุทธังนิพพานังปรมังสุขังคมสิแปให้ฟังจับเอาเด้อพอทานังนั้นแปต่อสิ่งว่าพ้นทางมีนั้นเป็นสถานของเฮาผู้ให้ปริสุทธังนั้นได้เป็นบอนจบดีส่วนปรานันตีหนทางเหมือนนาส่วนนิพพานังนั้นกานิพพานเป็นแก่นสุขขังนั้นเป็นแดนเสวยสุขอย่างยิ่งเกินห่างบ่มีทานเก้าซีใบบาจารึกผ้ากันตึกต้องเอาหมู่เฮาอย่าพ้นเบ็ดเป็นคนให้หาทางดีเพิ่งจังสิเห็นสันฟ้าเห็นหน้าหมูพมสมเพิ่นเว้านิพพานกล่าวมาดุนเพิ่นว่าให้บุคคลผู้ฟังสังเกตคิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งเท้าพระเวทกับนางมัดสีทานกันหาสาลีบุญตาน้อยอ่อนให้บักผมขอดมันก็ยังได้ผลบุญบาดว่าเกิดนี้สนอภายรุ่นยังได้เป็นพระเจ้าส่วนมาสีนางเอานางเอาพิมพ์พระกยังบาบุญพลาตะกี้มาสู้ขึ้นเลื่อนหลังสู้ขึ้นเลื่อนหลัง โอ้ย โอ้ยข่อยอ่อนซ่อนไม่รุ่นบ้านนี้เว้ย